สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เราจะมาลดทุกชิ้นผมจะโละสินค้าเพื่อกำลังจะต้อนรับนะฮะมีดที่ผมสั่งมาตัวเนี้ยบอกเลยโคตรท็อปนะครับผมแล้วก็มันเป็นมีดที่หายากเพราะฉะนั้นผมต้องรีบเคลียร์สต็อกผมให้ได้เร็วที่สุดเพื่อที่จะนำเงินน่ะไปรับของใหม่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะส่งฟรีทุกรายการครับ ส่งฟรีทุกรายการที่ผมพูดถึงในวันนี้นะครับผมจะเริ่มจากอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนเลยครับ ผมมีซามูไรอยู่สี่เล่มเป็นตัวท็อปสุดนะครับผมอยู่หนึ่งเล่มนะแล้วก็จะเป็นเหล็กอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ ตัวนี้เป็นกล่องบุผ้าลายมังกรนะครับมีพี่ๆบางท่านบอกว่าอาจารย์ลายมังกรเนี่ยเป็นของจีนหรือเปล่าจริงๆแล้วสัตว์โบราณหรือว่าตามความเชื่อมังกรไม่ใช่แค่จีนเท่านั้นนะครับผมประเทศญี่ปุ่นก็มีเช่นกันนะครับผม จะดูที่ลวดลายนะฮะมังกรของจีนกับญี่ปุ่นจะแตกต่างกันนะครับผมนะแต่ก็บางกล่องบางประเภทเนี่ยมันดีไซน์ที่ในการใส่กล่องของซามูไรเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะดูดูที่ชิ้นงานนะครับผมแล้วก็ดูที่ ในตัวใบ cer นะแต่ส่วนใหญ่เหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์น่ะมันจะไม่ค่อยมีใบ cer นะ แต่ถามว่าทำไมถึงกล้าถ้าคุณมั่นใจผมนะฮะรับประกันได้ว่าเป็นญี่ปุ่นแท้ไม่แท้มาคืนเงินนะครับผมอ่ะโอเคเริ่มตรงนี้ครับเป็นหมุดทองเหลืองหนึ่งจุดนะครับผมแล้วก็มีสาย สำหรับการหิ้วสะพายได้นะฮะบริเวณอีกจุดหนึ่งจะเป็นทองเหลืองเช่นกันนะครับผมนี่นะแกะออกมาปั๊บ feeling มันจะประมาณนี้ แทนแทนโอ้ย บึบเข้าให้นะครับ นี่เป็นงานซามูไรเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์ของแท้นะครับผมไม่ใช่ทำจากโรงงานนะตัวนี้ไม่ใช่จากโรงงานนะเดี๋ยวโรงงานจะให้ดูอีกทีนะครับ ตัวของแท้มันจะมีใบ cer รับประกันนะครับนี่นะฮะ นี่ ใบ cer รับประกันนะครับผมนี่เป็นซามูไรจากซากาโมโตะนะครับแบรนด์ซากาโมโตะแล้วก็จะมีใบ cer รับประกันให้หนึ่งศูนย์หกศูนย์ตัวนี้นะครับ อ่า ไม่พอครับผมแถม อ่าผ้าสำหรับการใส่ซามูไรด้วยจะได้ไม่เกิดฝุ่นนั่นเองนะครับผมนะนี่คือตัวที่ผมจะรีวิวตัวแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตวางกล่องก่อนเลยแล้วกันนะครับ ซามูไรวันนี้เดี๋ยวรีวิวครบสี่ตัวเลยแล้วก็จะมีของเล็กด้านบนทั้งหมดนะครับใครมาดูวันนี้อย่าพลาดนะครับเพราะส่งฟรีทุกชิ้นแถมราคาพิเศษด้วยนะโละกันสุดๆไปเลยนะครับ ตัวสันท้ายครับจะเป็น fitting อลลอยนะครับผมลวดลายมังกรอย่างเจ๋งนะ นี่นะครับผมแล้วก็ตรงอลลอยตรงนี้จะเป็นลายกลีบเมฆนะครับมาพร้อมกับซามูไรสีดำ ลวดลายสีดำนะครับตรงตรงตรงดอกซามูไรจะเห็นชัดเจนไหมครับว่ามันเป็นลวดลายสีดำแบบนี้นะ สะดือจะถักด้วยเชือกนะ ตรงนี้นะครับผมเชือกซาจิโอ บางคม นะจะเป็นลวดลายมังกร ลวดลายมังกรนะครับผมตรงนี้นะ แล้วที่เท่กว่านั้นก็คือบริเวณตรงด้ามจับนะฮะจะเป็นลวดลายมังกร ซึ่งตัวนี้จะเป็นงานเรซินนะครับนี่นะฮะ ไม่ใช่งานแกะสลักนะครับ ถ้าเป็นงานแกะสลักราคาจะอยู่ที่โดดไปถึง เก้าพัน บาทนะครับ นะสันท้ายจะเป็นอลลอยเช่นกัน แต่ตอกลวดลายชัดเจนนะครับผมนะ ตรงการกระแทกตัวนี้ก็เป็นอลลอยนะฮะที่ป้องกันไว้ คือตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัว หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ที่ไม่ใช่งานโรงงาน เพราะฉะนั้นมันมีความพรีเมียม ปัญหาของมันก็คือถ้าใครเปิดได้เป็นตรงนี้มันจะแน่นนะฮะนี่นะ ตีชักออกมาว่าจะเป็นแบรนด์ซากาโมโตะนะครับ นะบริเวณซามูไรเนี่ยจะมีร่องเลือดยาวตลอดทั้งเล่มเลยนะครับ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเซนนะครับ อ่ะผู้ชมดู feeling นะครับนี่นะฮะ ผมถือให้ประมาณนี้เลย feeling ประมาณนี้ แล้วเวลาเก็บเข้าฝักเนี่ย ปึ๊บเข้าให้ ผู้ชมลองดูใกล้ๆนะฮะผมจะเก็บเข้าฝักแบบนี้นะ ปึ๊บถ้าใครใส่ไปมันจะติดนะ ต้องใส่มีน้ำหนักนิดนึงนะครับ แล้วเวลาดึงออกมากดนิดนึงนะฮะแล้วก็ชักออกมา มันเป็นตัวล็อกของซากาโมโตะนะครับ ซึ่งหลายๆรุ่นเป็นแบบนี้นะครับ เวลาใส่ก็ ให้มีน้ำหนักนิดนึง เวลาดึงออกมาก็นิดนึงนะครับ แบบนี้ ข้อดีของมันคือเวลาที่เราใส่สุดไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ร่วงลงมานะ มันจะไม่ร่วงลงมา สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีครับผม แถมผ้า นะฮะ ไม่พอไม่พอ อ่ะ เปิดตัว หนึ่งศูนย์หกศูนย์ โรงงานบ้าง แตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวนี้จะราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีครับ เป็นซามูไรจากอนิเมะญี่ปุ่นเรื่อง One Piece นะครับ ซามูไรเล่มนี้มีชื่อว่าชูซุยนะฮะหนึ่งในดาบของโรโรโนอาโซโลที่เป็นตำนานในเมืองแห่งวาโนคุนินะฮะ รับเข้าให้ สันท้ายเป็นอัลลอยครับ ตามแบบฉบับของอนิเมะญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็บริเวณฝักดาบเป็นสีดำลายใบพัดนะครับผมนี่นะ ไอที่ตรงนี้ไม่ใช่รอยขีดข่วนนะครับ เป็นขนแมวนะ เป็นรอยใบพัดสีม่วง แบบนี้ครับ ตรงสะดือถักด้วยเชือกถักซาจิโอะนะครับ แล้วบริเวณด้านบน fitting เป็นอลลอยนะริ้วรอยเป็นแบบนี้เลยนะ คือผมได้มาจากแหล่งก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะ เพราะว่ามันอยู่ในกล่องตลอดนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเช็ดออกได้ตรงนี้นะฮะ เช็ดออกได้ทั้งหมด บริเวณด้ามจับเป็นหนังกระเบนเทียมนะฮะพันด้วยเชือกสีดำ สันท้ายเป็น fitting อลลอยนะครับผม แล้วตรงตัวจับเนี่ยเช่นกันนะฮะ มันเป็น no brand นะฮะตัวนี้ นี่นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจากปกตินะครับผม ผมลดให้เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทส่งฟรีนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็ของแถมอาจจะน้อยนิดนึงเพราะว่าผมขาดทุน นะฮะ อ่ะโอเคสองเล่มผ่านไป อ่า เล่มที่สามของวันนี้นะฮะ ตัวนี้เคยนำมาโอ้โหกล่อง กล่องตรงนี้ ผมเมื่อกี้จับแรงไปหน่อยนะทะลุไปนะกล่องอะนะ กล่องบุพานะครับผมโอ้โหตายห่าแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราว่ากันเดี๋ยวราคาพิเศษพิเศษให้ผมจับกล่องแตกเมื่อกี้ นะกดแรงไปนิดนึงนะครับ ตัวหมุดทองเหลืองนะสองจุดหนึ่งจุด สองจุดนะครับผมแล้วก็เสียดายตรงนี้ตัวกล่องมันไม่มีตัวหิ้วนะน่าเสียดายจุดนึงครับเปิดออกมาคุณผู้ชมจะได้พบกับซามูไรนะฮะตัวนี้เป็นเหล็ก ที สิบ นะครับปกติราคาที่ผมปล่อยเนี่ยตอนแรกอะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย แล้วต่อมาลดเหลือ ห้าพัน ปรากฏว่ามีคนมาขอต่อ สี่พันเก้าร้อย ไม่ยอมขายสักทีนะฮะ สี่พันเก้าร้อย สี่พันเก้าร้อย ไม่ยอมขายเพราะตอนนั้นก็รู้สึกว่า ห้าพัน แล้วก็ขาดทุนแล้วไงนะฮะขาดทุนมาประมาณเกือบเกือบสองร้อยแล้วนะฮะแต่ตอนเนี้ย ไม่ได้เรื่องแล้วจะต้องเคลียร์ของนะครับผมจะปล่อยให้นะเป็น อ่านี่นะครับผม มีใบ cer รับประกันนะเรียบร้อยนะครับนี่ ชัดเจนนะครับใบ cer นะเหล็ก ที สิบ ญี่ปุ่นแท้นะครับ ปกติไม่ราคานี้แน่นอนนะครับคุณไปไปดูคุณไม่ราคานี้แน่นอนนะตามเพจต่างๆที่เขาขายกันนะครับผมมี serial number ให้ด้วยบริเวณด้านบนมุมซ้ายมือนะครับนะ ชัดเจนนะครับผม สำหรับตัวนี้นะ อ่ะดูกันเลยดีกว่า ผมให้ราคาแบบขาดทุนที่สุดแล้วถ้าไม่ออกรอบนี้ผมก็เก็บไว้ยาวๆแล้วนะครับผมจะไม่ไม่เอามาขายแล้วนะครับตัวนี้จัดให้ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทส่งฟรีครับผม นะเหล็ก ที สิบ ด้วยโอ้โหตาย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 นะอ่ะดูรีวิวครับผม ฝักเป็นฝักสีเขียวสลับดำนะครับเป็นลวดลายหยดน้ำสีเขียวนะเหมือนเป็นการสลัดสีมากกว่าจะเรียกว่าหยดน้ำก็ไม่เชิงนะสลัดสีนะครับแล้วพันด้วยเชือกถักซาจิโอะนะครับมีสะดือแล้วก็ด้านในจะเป็น สีทองเหลืองนะครับ การกระแทกตรงนี้ไม่มีให้แต่บริเวณตรงฝักนะครับจะเป็นรูปลักษณะเหมือนนกฟินิกซ์นะฮะ นกฟินิกซ์เหยียบก้อนเมฆแบบนี้ชัดๆนะครับผม บริเวณด้านบนจะเป็นเชือกถักแล้วก็ด้านในจะพันด้วยหนังกระเบนเทียมเอ้ยไม่ใช่เทียมตัวนี้เป็นหนังกระเบนแท้ถ้าเป็นหนึ่งศูนย์หกศูนย์โรงงานจะเป็นหนังกระเบนเทียมนะครับนี่หนังกระเบนแท้นะครับซึ่งลักษณะมันจะแตกต่างชัดเจนเลยถ้าเป็นหนังกระเบนเทียมเนี่ยจะเป็นสีขาวนะขาวที่สว่างกว่านี้ ถ้าเป็นหนังแท้มันจะทึบๆกว่านะครับตอกด้วยหมุดพิเศษนะครับผมเป็นลวดลายมังกรตรงนี้นะครับแล้วบริเวณทั้งสองฝั่งจับด้วยหมุดไม้ไผ่สองจุดนะครับตามตำราของซามูไรญี่ปุ่นเลยนะฮะสันท้ายตรงนี้ก็เป็นรูปมังกรเช่นกันนะ บริเวณตรงท้ายเป็นรูปมังกรนะครับผมก็สวยๆเลยนะครับ ดึงออกมา ใบมีดมีลวดลายฮาร์มอนนะครับผมจะให้ดูลายฮาร์มอนชัดๆนะครับ นี่นะตรงบริเวณคอมีดนะฮะจะมีสัญลักษณ์ของ แบรนด์อยู่นะครับผมแล้วก็จะมีลวดลายแบบนี้ฮะ เป็นฮาร์มอนแท้นะครับการฮาร์มอนก็คือการที่เอาเหล็กสองชนิดมาตีทบกันนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นเหล็ก หนึ่งศูนย์เก้าห้า นะครับบวกกับเหล็ก น่าจะเป็น ห้า เอ็น วี หรือเปล่าวะประมาณนั้นนะฮะประมาณ <laughs> ขออภัยจำรหัสไม่แม่นแต่ว่ามันเป็นเหล็กที่มีความแข็งแล้วก็มีความเหนียวพอเอามารวมกันปั๊บเนี่ยมันจะเป็นกลายเป็นเหล็ก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละตัวฮะไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นเหล็กทีสิบนะครับอันนั้นไม่ใช่อันนั้นตัวดามัสกัสนี่หว่าอันนั้นไม่ใช่นะอันนี้แก้ไขนะแก้ไขขออภัยพอดีเมื่อกี้ผมไปดูตัวดามัสกัสมาแต่นี่ไม่ใช่นะครับนี่เป็นเหล็กทีสิบจะเป็นเหล็กทีสิบเฉยๆนะไม่ใช่ตีทบนะผมลืมไปรีวิวผิดเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับผมแม่วันนี้ลนๆเลยนะครับผมรู้สึกว่าจะขายขาดทุนแบบลนๆเลยนะลนเลยนะครับผมอ่ะตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับน่าจะแบบราคาห่วยแตกที่สุดเท่าที่ผมเคยรับมาแล้วนะครับเหตุผลเพราะผมรีบปล่อยถ้าผมไม่ค่อยปล่อยเรื่อยๆเนี่ยไม่มีปัญหาครับเขาต่อไป สี่พันเก้าร้อย ไม่ยอมขายตอนนี้ต้องขาย สี่พันห้าร้อย แล้ว นะฮะอ่ะโอเคจัดไปครับถ้าไม่ออกเดี๋ยวเก็บไว้เอง ต่อมาครับท็อปสุดในร้าน อันนี้มีใบ cer นะฮะ ต่อมาครับท็อปสุดในร้าน เป็นลายมังกรสีดำครับผม นะ กล่องบุผ้าลายมังกรสีดำนะครับ แล้วบริเวณตัวหมุดจะเป็นหมุดทองเหลืองทั้งสองจุดนะครับตัวล็อกนะตัวล็อกทองเหลืองนะฮะ ลวดลายมังกรค่อนข้างสวยนะตัวนี้แค่กล่องก็สวยแล้วกล่องก็มีความพรีเมียมกว่าแหละ นะ เปิดออกมา ผ้าแพรสีน้ำเงินก่อนแถมเลยนะเมื่อกี้ถ้าเป็นเหล็กที่สิบนะครับผมจะยัดของแถมให้แบบที่ประทับใจแน่นอนนะครับเหล็กที่สิบผมยัดของแถมให้แน่นอนไม่มีการให้ไปเปล่าๆไปเปรียวนะครับนะถ้าเกิดคุณซื้อที่อื่นไม่รู้จะแถมให้ไหมนะแต่ของผมแถมให้หนักแน่นอนนะครับนะ ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ สำหรับตัวนี้เป็นใบ cer รับประกันนะครับผม จากแบรนด์ซามูไรโรนินฮะ ตัวนี้มาจากแบรนด์ซามูไรโรนินนะครับผมรับประกันเหล็กเป็นที่เรียบร้อยญี่ปุ่นแท้นะครับผมแถมผ้าแพรให้ก่อนนะฮะทีนี้ตัวซามูไรอ่ะ ปึ๊บนะ เชฟเข้าให้ ซามูไรนะครับผมสันท้ายตรงนี้จะเป็นเขาควายแท้ เริ่มจากเขาควายแท้ก่อนเลยนะฮะ ไล่มาด้วยลวดลาย บนฝักของซามูไรนะฮะ ฝักดาบซามูไร แล้วก็มาตรงสะดือเป็นเขาควายแท้เช่นกันนะครับพันด้วยเชือกถักซาจิโอ บริเวณการกระแทกก็เป็นเขาควายนะ เชือกถักเก็บปลายมาอย่างดี บริเวณซึบะนะฮะหรือว่าบังคมที่เราชอบเรียกกันเนี่ยนะครับผมจะเป็นลวดลายอ่าเขาเรียกพฤกษานะฮะ เป็นดอกไม้ ใบไม้ต่างๆนะครับพันอยู่ด้านรอบนะครับผมและที่สวยกว่าก็คือบริเวณลงคอด้ามจับตรงนี้จะเป็นลวดลายเช่นกันเขาไม่ได้ปล่อยว่างไว้นี่คือความละเอียดของงานญี่ปุ่นนะครับ ด้านในจะเป็นหนังกระเบนแท้ นะ หนังกระเบนแท้และจะมีหมุดพิเศษอยู่ด้วยหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ต่อขนาดด้วยหมุดไม้ไผ่ทั้งสองจุดเลยนะพันด้วยเชือกถักนะครับผม แล้วสันท้ายก็มีลวดลายของ ดอกไม้ใบไม้เช่นกันนะครับ ตัวนี้เหมาะมากสำหรับคุณที่เป็นชอบธรรมชาตินะฮะ จริงๆจะบอกว่าเหมาะกับผู้หญิงถือมันก็ยังไงอยู่นะฮะ ส่วนใหญ่ซามูไรเนี่ยผู้ชายก็จะถือกันนะครับผม แต่ตัวเนี้ยมันมีความ เขาเรียกว่า ไม่ไม่ฉูดฉาดเขาเรียกว่าไม่ฉูดฉาดมากแถมที่สำคัญก็คือมันดูแบบว่า ไม่ได้ดูแบบโหดร้ายเกินไปนะดูมีความ soft ถ้าถ้าคนที่เป็นสายแบบชอบแบบโหดๆตัวนี้ไม่น่าจะตอบโจทย์นะแต่ถ้าความ soft ตัวนี้ soft มากนะ soft กว่า อ่ะโอเคครับผม มาพร้อมกับแบรนด์อ่าซามูไรโรนินนะครับผมบริเวณคอมีด แล้วผมลงน้ำยาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้ไปก็ถ้าจะใช้งานโชว์สวยๆก็เช็ดออกนะฮะ เป็นฮาร์มอนอีกลวดลายหนึ่งแตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นลายคล้ายๆไฟนะฮะ เป็นลาย คล้ายๆไฟนะครับผมก็เป็นเหล็กทีสิบเช่นกันนะครับ อ่าโอเคนะครับผม ให้จาก หกพัน ถ้วนนะครับตัวนี้เหลือ ห้าพันห้าร้อย นะ ห้าพันห้าร้อย นะครับใครจะรับติดต่อได้ โอเคครับผมซามูไรตอนนี้มีเหลืออยู่สี่เล่มเพราะที่เหลือผมปล่อยหมดแล้วเดี๋ยวเชิญครูเจนด้านในระวังตารางเตะนะ อ่ะโอเค ทีนี้งานชิ้นเล็กชิ้นน้อยเดี๋ยวปล่อยให้ราคาถูกๆครับส่งฟรีทุกรายการชิ้นเดียวก็ส่งนะฮะ ชิ้นเดียวก็ส่งให้ เริ่มกันที่ตัวที่หนึ่งครับผมเป็นสปาร์ต้านะ ผมจะเรียงตามนี้แล้วกันนะนี่คือหนึ่งนะหนึ่ง สอง สามโอเคบอกเลยครับสปาร์ต้าตัวหนึ่ง สอง สามนะครับแกะกระดุมออกมา ตัวนี้เป็นงานสปาร์ต้านะครับผมค่อนข้างยาว เดี๋ยวผมแกะกันของใหม่นะครับผมวางโชว์บนชั้น นานแล้วตอนนี้ได้มาก็สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ใบมีดลมดำ อ่ะ ใบมีดลมดำนะครับแบรนด์ฮันเตอร์สวัสดฮันเตอร์นะฮะ ใบมีดลมดำสันท้ายตรงนี้เก็บอุปกรณ์ได้ด้วยนะถอดออกมาปั๊บคุณจะเอาพวกเบ็ดพวกอะไรอ่ะเก็บไว้ด้านด้านท้ายนี้ได้นะฮะ แล้วลวดลายตรงมือจับนะครับจะถักด้วยตาข่าย บางคมจะเป็นงานสแตนเลสนะครับนี่ก็เป็นงานสแตนเลสลมดำนะฮะตลอดทั้งเล่มเลยบริเวณด้านข้างจะมีรอยถลอกเนี่ยผมเห็นชัดเจนนะผมไม่ได้หมกเม็ดขายนะครับ เปิดหนึ่งรูลมแล้วก็สันท้ายด้านบนตรงนี้เปิดขวดได้แล้วก็มีรอยหยักด้านบนเพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยวนั่นเองนะครับผมตัวนี้นะฮะปกติขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งวันนี้ผมจัดให้ในราคาสามร้อยบาทส่งฟรีครับ ใครจะรับบอกเลยครับว่าสปาร์ต้าตัวที่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจัดให้ วันนี้ผมต้องเคลียร์ของนะครับอย่างที่บอกไปเราจะขยับอัปเกรดขึ้นมานะ อัปเกรดของทุกชิ้นขึ้นมาให้ให้ให้มันมีคุณภาพที่สูงขึ้นผมก็เลยจะเคลียร์ของที่เคยเอาลงมาเนี่ยนะครับแล้วไปเล่นตัวอื่นคุณผู้ชมจะได้เห็นมีดที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ขาดทุนก็ไม่ว่ากันนะเราได้ถือว่า ความสุขของผมคือได้เชยชมมาแล้วนะได้ได้เห็นมาแล้วว่ามันเป็นยังไงนะสิ่งที่เราอยากรู้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะรับไปดูแลต่อได้ อ่าตัวที่หนึ่งผ่านไปครับ ตัวที่สองครับผมเป็น ซองผ้าลายทหารนะครับสมบูรณ์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับสามารถเอาร้อยเชือกได้ด้วยนะ ร้อยเข็มขัดได้ ตัวหมุดล็อกด้านบนเป็นจุดกระดุมสีดำนะแกะกระดุมออกมา จะได้พบกับงานออกเฮด นี่ครับ พันด้วยเชือกถักสีเขียวนะ สีเขียวด้ามจับสันท้ายเป็นผู้แดงแล้วก็บังคมมือนะครับจะเป็น งานสแตนเลสแล้วก็มีรูๆแบบนี้ด้วยนะนี่นะ ก็เรียกได้ว่าไม่ถึงกับทำงานที่แบบว่าหยาบเกินไปนะมี detail ให้เราได้ดูสวยงามบนใบมีดอยู่บ้างนะครับผมบริเวณใบมีดนะครับเปิดร่องเลือดพร้อมกับรูลมไปด้วยเลยนะทั้งหมดสามรูยาวแล้วก็อีกสองรูกลมนะครับเปิดขวดได้ แล้วก็มีรอยหยักด้านบนนะครับตรงปลายก็เปิดรูลมเช่นกันนะครับตัวนี้เป็นงานสแตนเลสนะครับผมจากสามร้อยห้าสิบบาทไม่รวมค่าจัดส่งเหลือสามร้อยบาทส่งฟรีครับเลือกเอาตัวนี้เบอร์สอง เบอร์สองนะครับอย่าอย่าลืมด้วยนะครับย้ำด้วยนะครับว่าคุณมาจากคลิปที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะ ตัวนี้ครับผมเช่นกันเป็นซองซิป นะฮะเป็นทรงกูครี ที่หลายคนบอกว่าอยากจะได้ในงานเดินป่านะครับของใหม่นะครับของใหม่ ของใหม่ทั้งนั้นไม่ได้มีตำหนิอะไรทั้งสิ้นนะฮะตัวนี้ ด้ามจับเป็นด้าม ยาง เอ บี เอส นะฮะเพื่อซอฟแรงกระแทกนะครับผมแล้วก็จะมีหนึ่งรู สำหรับการร้อยเชือกหรือว่าคุณจะไปคล้องอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ประโยชน์นะครับผมแบบนี้เลยใบมีดนะครับ ทรงนี้ครับปกติสามร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะฮะรอบนี้สามร้อยบาทส่งฟรีเช่นกันสำหรับเบอร์สามนะฮะ คลิปที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดมั้งคลิปเนี้ยดูดูที่ชื่อคลิปนะครับบอกผมด้วยว่ามาจากคลิปไหนนะผมจะได้รู้และจะได้จัดให้ราคาพิเศษถูกไหมครับผม อ่ะต่อมาครับ ตัวที่สี่ นะงานอลันยิกแท้นะครับผมมีซองผ้าไอ้ซองหนังให้เป็นหนัง พี ยู นะครับไม่ใช่หนังแท้แล้วก็มาพร้อมกับตัวซิปล็อกนะที่เป็นกระดุมแบบนี้เจนเมื่อยไหม ยังได้อยู่นะ ตัวนี้นะครับผมทรงสวยๆแบบนี้เลยน้ำหนักดีลุยงานหนักได้เข้าป่าสบายหายห่วงนะครับผมปกติราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะรอบนี้สามร้อยบาทส่งฟรีเช่นกันนะครับผมใบมีดเป็นสีทูโทนนะฮะด้ามจับเป็นด้ามไม้ประดู่นะฮะตอกด้วยหมุดสองจุดไอ้สามจุดนะแล้วก็มีเชือกแดงด้วยนะครับผมบริเวณด้านบนเปิดขวดได้ด้วยนะฮะ มีหนึ่งร่องเลือดใบมีดเท่ๆเลยนะครับผมเป็นทรงที่แบบอ่าทรงสปาร์ต้าเลยนะฮะงานอลันยิกนะครับตัวนี้สามร้อยบาทส่งฟรีฮะ ฟรีทุกรายการวันนี้ โอเคนะฮะ หนึ่งสองสามสี่แล้วนะตัวที่ห้า ตัวที่ห้านะครับเป็นงานอรัญยิกเช่นกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้จะเป็นทรงปลาหลดนะฮะ ตัวที่ห้าเป็นทรงปลาหลดนะครับผม นี่นะ เป็นทรงปลาหลดนะครับ ก็จะเท่ๆนิดนึงนะใบมีเป็นสี two-tone ด้ามจับเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับผมมีสองสีถักด้วยเชือกแดงนะครับผมสำหรับเล่มนี้นะ เล่มนี้นะครับเล่มที่ห้าไม่รีวิวเยอะจัดไปครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีฮะ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ต่อมาครับผมเล่มที่หกครับงานเหล็กบ้อง เหล็กแหนบแท้นะครับผมที่มีการเอามาตีแล้วก็มีความดิบความ dark นะครับผมความยาวประมาณนี้เลยผมไม่บอกความยาวแล้วกันนะมันเยอะเกินใครเขาเรียกว่าเป็นนาทีทองใครจะรับต้องรีบรับเลยนะครับเพราะว่านี่คือสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเหล็กบ้องไม่มีเขาเรียกว่าค่าจะส่งใดทั้งสิ้นนะครับสันหนาใช้งานได้จริงลุยงานหนักได้สบายเลยแต่ข้อเสียคือมันเป็นเหล็กบ้องที่เวลาเราฟันของแข็งเนี่ยมันจะสะท้อนมือนะครับตัวนี้นะ มันจะสะท้อนมือเพราะฉะนั้นมันจะเจ็บมือหายางรถก็ได้มาพันนะฮะดูเอาผ้าพันก็ได้นะครับจะซอฟลงนะครับผมสำหรับตัวที่หกนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีฮะ ต่อมาครับตัวที่เจ็ดตัวนี้เป็นงานมีดเหน็บใบ two-tone นะครับ มีดเหน็บใบ two-tone ด้ามจับเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับงานของคุณเล็กอรัญยิกเบอร์สามนะครับตัวนี้เปิดร่องเลือดให้แล้วด้วยนะครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับสำหรับตัวนี้นะ ตัวที่เจ็ด ไปอย่างไวๆทั้งมันเยอะ อ่ะ ส่งฟรีครับ ตัวเล็กครับผมสองร้อยบาทส่งฟรีฮะตัวนี้ งานอรัญยิกเช่นกันนะครับตัวเล็กนะ เบอร์แปดนะฮะ เบอร์แปดครับงานอรัญยิกตัวเล็กส่งฟรีครับด้ามจับเป็นด้ามไม้ประดู่เช่นกันนะฮะ สวยๆนะครับใบมี two-tone เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงที่จะพกพานะป้องกันตัวโอเคครับผมสองร้อยบาทส่งฟรีนะฮะโอเค จัดไปประมาณนี้ต่อมาครับผมเป็นงาน ไม้เบสบอลงาน Supreme นะครับผมใครอยากได้ไม้เบสบอลงาน Supreme คราวที่แล้วสามร้อยบาทส่งฟรีใช่ไหมไม่เอาครับผมขอสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับสีดำหรือสีแดงก็ได้แล้วแต่คุณชอบนะครับผม ชิ้นละสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับสำหรับงานไม้เบสบอลนะฮะ อ่ะโอเค ประมาณนี้ มีอะไรอีกอันนี้ เป็นสปาร์ต้าตัวไซส์ขนาดเล็กนะครับผม มาพร้อมกับซองผ้าไนล่อนดึงออกมาปั๊บ จะเป็นลวดลายมังกรนะฮะ ลวดลายมังกรแบบนี้ ลวดลายมังกรนะครับผม แบบนี้นะไซส์เล็กนะคุณไปฟันมงฟันไม้อะไรไม่ได้นะครับมันเป็นไซส์เล็กนะหวดหญ้าไดหญ้าหรือว่าอะไรเงี้ยได้นะเปิดคมเป็นงานสแตนเลสนะครับผม บริเวณด้านบนเปิดขวดได้มีหนึ่งร่องเลือดนะครับผมบริเวณด้ามจับเป็นพลาสติกไฟเบอร์ที่มีการถักลวดลายตาข่ายทำให้ยึดจับได้แน่นหนายิ่งขึ้นนะครับผมโอ้โหตรงนี้มีรอยแตกเลยว่ะ นะ หนึ่งร้อยบาทส่งฟรี เอ้าใครเอาเล่มเนี้ยหนึ่งร้อยบาทส่งฟรีพอดีตรงนี้มันขาดด้วยนะ ผมอยากจะให้คนที่ใช้งานจริงนะใครที่ไม่ได้ใช้งานจะเก็บสะสมไม่แนะนำเลยตัวนี้ นะอ่ะโอเคมีอะไรอีก งานอ่ะโคลัมเบียใบเงินครับเขาเรียกว่ารุ่น รุ่นเก็บตก รุ่นเก็บตกนะครับ มีทั้งหมดห้าเล่มนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเล่ม ห้าเล่มนี้ครับปกติสองร้อยเก้าสิบบาทมีไม่รวมค่าจัดส่งใช่ไหมครับ ผมให้เลยห้าเล่มนี้ขอ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทส่งฟรีครับผมนี่นะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทส่งฟรีโปรโมชั่นสุดๆนะครับ เพราะจะโละของเพื่อที่จะเอาไป อย่างที่บอกไป item หายากนะครับผมยอมขาดทุนนะฮะนี่นะฮะอย่างด่วนนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเล่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทส่งฟรีนะครับผม อ่ะ จัดหนักจัดหนักจัดเต็มนะ มีดติดปลายปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับผม หนึ่งเล่มตัวเล็กนะฮะ ปกติสองร้อยห้าสิบบาทครับ สองเล่มนะฮะ ตัวเล็กมีสองเล่ม สองร้อยห้าสิบบาทปกติไม่รวมค่าจัดส่งครับใครจะรับนะครับตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับสองร้อยแปดสิบบาท ส่งฟรีไปเลยครับตัวเบอร์นี่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง นะฮะเบอร์หนึ่ง สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเบอร์สอง สองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีครับ แล้วก็ งานทันโตะ ของบ้านนาป้อจังหวัดตรังนะครับผมนี่เป็นงาน handmade ของไทยนะฮะที่ปกติแล้วคุณจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับผม ลักษณะมันเป็นฝักไม้ประดู่แบบนี้เนี่ย ไม้ประดู่แบบนี้นะแล้วเวลาดึงออกมาปั๊บเนี่ยคุณอาจจะดูแทบไม่รู้เลยดีกว่าว่าเป็นทันโตะนะครับเหลืออยู่สองอันนะฮะนี่ นะ ทันโตะแบบนี้ จัดให้ครับปกติหกร้อยบาทส่งฟรีไม่เอาครับผมเอาไปเล่มละห้าร้อยบาทส่งฟรีฮะ นะอ่ะ บางเล่มขาดทุนบางเล่มเท่าทุนวันนี้ไม่มีกำไรให้ผมเลยนะฮะผมพูดตามตรงนะครับบางเล่มขาดทุนบางเล่มเท่าทุนนะครับไม่มีกำไรให้ผมเลย นะฮะ อ่ะไม่พอฮะ นี่เลย เซ็ตเปิดร้าน เซ็ตเปิดร้าน เขาเรียกว่าโคลัมเบียใบดำเซ็ตเปิดร้านนะครับตัวนี้นะฮะ ผมไม่ไม่โชว์ลวดลายนะอันนี้หนึ่งเล่ม สองเล่ม สามเล่ม สี่เล่ม ห้าเล่ม หกเล่มครับ เจ็ดเล่ม แปดเล่มและเก้าเล่ม ผมคิด หนึ่งพัน บาทส่งฟรีครับ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะฮะสำหรับโคลัมเบียใบดำนะครับอันนี้เอายกไปยกเซตเลยไม่มีแยกนะครับเขาเรียกว่าเซตใบดำเปิดร้านมีทั้งซองแข็งแล้วก็ใบดำนะครับผมก็ประมาณนี้นะ โอเคน่าจะหมดแล้วน่าจะหมดจริงๆแล้วนะครับและที่เหลือเดี๋ยวผมจะเอาของหายากมาลงให้ดูใหม่นะคุณผู้ชมสามารถไปกดติดตามได้ไม่ได้ปิดร้านนะคุณผู้ชมฮะเข้าใจบอกเฮ้ยอาจารย์โลจะปิดร้านหรือเปล่าผมจะปิดยอด ตอนนี้มันวันที่สิบเก้าเกือบจะยี่สิบแล้วผมจะรีบปิดยอดของเดือนนี้เพื่อที่จะเอาของล็อตใหม่มาลงที่มันเยอะขึ้นมันใหญ่ขึ้นนะครับผมผู้ชมสามารถกดติดตามได้เหมือนเดิมนะครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ถ้าใครจะอุดหนุนอย่าลืมครับผมเบอร์โทรนี่เลยฮะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมใครจะรับเซตไหนบอกได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะฮะ ขอบคุณนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยก็ ผมอาจจะยังไม่ได้ลงคลิปนะฮะเดี๋ยวเราน่าจะได้คลิปนี้น่าจะลงวันจันทร์มั้งนะฮะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม